ในป่ากว้างแห่งหนึ่งมีเส้นทางอยู่กลางป่า ชาวบ้านเรียกเส้นทางนี้ว่าทางแห่งความร่ำรวย เพราะบนเส้นทางนี้มีความสุขและความร่ำรวยที่แท้จริง มีคนมาสำรวจเส้นทางนี้มากมาย แต่กลับไม่มีใครสามารถเดินทางผ่านไปได้ นักผจญภัยทุกคนจึงรู้สึกผิดหวังและหันหลังกลับ ในวันหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่ออาราม เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนและจิตใจเข้มแข็ง แต่เขามีความอยากที่จะรู้เส้นทางของความร่ำรวย คนในหมู่บ้านพยายามคัดค้านไม่ให้เขาเดินทาง แต่อารามไม่ยอมให้ใครมาทำลายความฝันของเขา ด้วยความมุ่งมั่นและอดทน เขาผ่านพ้นไปได้ตามที่ใจต้องการ เมื่ออารามถึงปลายทางเขาได้พบกับอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์คนนั้นสั่งสอนเขาว่า ความรวยไม่ได้อยู่บนเส้นทาง แต่อยู่ในใจของเรา ความเพียงพอที่แท้จริงคือความสุขที่เกิดจากความพอเพียงของใจ เมื่อเขาเรียนรู้และเข้าใจความหมายของคำพูดนั้น เขากลับมาแบ่งปันความรู้และความสุขให้กับชาวบ้าน ด้วยความร่ำรวยในใจ อารามทำให้ทุกคนรู้สึกอิ่มเอมและมีความสุข เขาเรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงอยู่ในการให้และความร่วมมือกัน ความพอเพียงที่แท้จริงคือการมีสุขภาพใจที่ดีและความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง